กับผมสวัสดีเพื่อนๆครับผม วันนี้เราก็อยู่ ตำบลนากระแซงนะครับผมวันนี้เรามาเปลี่ยนฟินคอยล์เย็นนะครับผม เป็นแอร์ของ Samsung หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับผม เราได้ทำการสั่งอะไร จากกรุงเทพนะครับผมสินค้ามาถึงเมื่อวานนะครับผมนัดหมายเข้ามาเปลี่ยนฟินคอยล์ให้ลูกค้าวันนี้นะครับผม ตัวเดิมก็จะเป็นอาการรั่ว ค่อนข้างจะอาการหนักอยู่ตอนนี้ก็ถอด คอยล์เย็นทั้งหมดมาล้างทำความสะอาดแล้วก็กำลังจะประกอบนะครับผม ตัวนี้นะครับ นี้เดี๋ยวพาไปดู อาการของตัวแผง ฟินคอยล์ตัวตัวเดิมนะครับ มันเป็นอาการรั่วซึม รั่วซึมตรงนี้นะครับ ตรงหลอด นี้นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะรั่วนะครับผมอาการ เปื่อย ตัวนี้ก็จะเป็นฟินมันก็น่าจะเปื่อยตรงนี้นะครับผมตรงนี้ขึ้นสนิมหมดแล้ว อาการ ตรงนี้ เออ อาการค่อนข้างจะหนักพอ พอดูนะครับผม โอ้โอ้โอ เค เดี๋ยว ยกขึ้นให้ดู โอเคนี่ครับ อันนี้ น่าจะซึมออกจากตรงนี้นะครับ อาการหนักพอสมควรนะครับ อันนี้นะครับวันนี้ก็ มาเปลี่ยน ชุด ฟินคอยล์ตัวนี้แล้วก็ ล้างระบบเติมน้ำยานะครับผม ทำสุญญากาศแล้วก็แวกน้ำยาเอ่อเติมน้ำยาเข้าไปใหม่นะครับผมชุดนี้เป็นของซัมซุงนะครับผม โอเคงานวันนี้เราก็ ล้างประกอบ กำลังประกอบนะครับผม พิกัดก็ ตำบลนากระแซง อำเภอเดชจังหวัดอุบลนะครับผมวันนี้ก็จะมาซ่อมแอร์ เป็นแอร์เก่าของลูกค้านะครับผมเคยซ่อมผ่านซ่อมมาแล้วนะครับผมดู อาการ งานซ่อม ไม่รู้ว่า ช่าง จะเรียกว่าช่างหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับเนี่ย เทป น่าจะทำให้มันดีนิดนึงนะครับอันนี้เป็นของเดิมที่เคยผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับผม อันนี้เราก็จะแก้ไขให้ลูกค้าดู ใช้ถุงพลาสติกหรือว่าถุงก๊อบแก๊ปมาพัน พันไว้ดู ไม่เคยเจอนะครับผมไม่รู้ว่าเรียกช่างได้ยังไงนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ อันนี้ก็จะมา เปลี่ยนฟินคอยล์เย็นนะครับผม เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ